ความก้าวหน้า ของจักรวาลอันยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้น เราอยู่ในช่วงเวลา แห่งจักรวาล ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หัวใจและจิตวิญญาณของฉัน เปรียบด้วยความปีติ ความกลัวและความอัศจรรย์ใจ ขณะที่ฉันกำลังแสดงสิ่งนี้ ตอนนี้โลกใหม่ ถูกยึดไว้อย่างสมบูรณ์ และเธอกำลังเต้นเป็นจังหวะ ด้วยพลังงานสีขาวทอง ที่สวยงามมาก ซึ่งตอนนี้ ทุกอย่างก็ระเบิดออกมา พร้อมกับชีวิตใหม่ รูปแบบชีวิตและมนุษยชาติใหม่ เราอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ของซุปเปอร์ควอนตัมครั้งใหญ่ และโลกเก่ากำลังอยู่ในกระบวนการ ของการสลายตัวทั้งหมด และการเปลี่ยนแปลงขั้ว ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ในรูปแบบ หรือวิธีใด ที่ฉันไม่สามารถพูดได้ และตอนนี้เราจะประสบกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ มากขึ้นเรื่อยๆ บนขนาดโลก ภูเขาไฟประทุ แม้แต่ลูกที่ดับแล้ว แผ่นดินไหว สึนามิ และอีกมาก ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการแตกหัก เมื่อโลกใหม่เข้าครอบงำ ทุกด้านของชีวิต และรูปแบบชีวิตโดยสิ้นเชิง ฉันไม่สามารถหาคำพูดใด มาอธิบายสิ่งนี้ได้ แต่พลังงานสีทอง ที่สวยงามนี้ พลังงานสีขาวทอง กำลังหลั่งไหลเข้าสู่มนุษยชาติในวงกว้าง มันจะนำมาซึ่งความตื่นตัวที่มากขึ้น ในทุกระดับ และด้วยเหตุนี้ทุกสิ่งจึงปั่นป่วนในขณะนี้ ด้วยแสงสปอตไลท์ที่ทำให้ ไม่เห็นซึ่งส่องแสงสว่างทั้งหมด ภายในตัวเรา และรอบๆตัวเรา ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่บนพื้นผิว แม้แต่เงาที่ซ่อนอยู่ ลึกที่สุดของเราและของโลกทั้งใบ ถึงกระนั้นทั้งหมดนี้ทำให้มีความสุขมาก ในขณะที่การเกิดใหม่กำลังเร่งขึ้น กระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ และทุกสิ่งที่กำลังเปิดขึ้นในรูปแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อหัวใจที่สูงขึ้นเปิดใช้งานอย่างเต็มที่ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า จิตใจที่สูงขึ้นก็จะเปิดใช้งานเช่นกัน ดังนั้นตอนนี้ เราจะสามารถเข้าถึงสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ หรือสัมผัส หรือเข้าร่วมก่อนหน้านี้ เพียงเพราะความถี่การสั่นสะเทือนของเราคือต่ำเกินไป และร่างกายของเราก็หนาแน่นเกินกว่า จะจัดการกับข้อมูลและความรู้ที่มีความถี่สูงนั้นได้ โลกเก่ากำลังจากไป พังทลาย สลายตัว หดตัวมากขึ้นเรื่อยๆ และความกว้างใหญ่ของโลกใหม่กำลังเข้าหยุดคลอง ข้าพเจ้าเห็นดังนั้น ก็เกิดความเกรงขามและอัศจรรย์ใจ ปาฏิหาริย์กำลังเกิดขึ้น มันจะเหมือนกับว่า โลกเก่าจะขว้างความตายครั้งสุดท้ายของเธอมาที่เราในตอนนี้ เช่นเดียวกับโครงสร้าง รูปแบบ วิถีชีวิต และความเป็นอยู่แบบเก่า อย่างไรก็ตาม โลกเก่าได้ปฏิบัติตามสัญญาวิญญาณของเธอเอง และเธอก็รู้เรื่องนี้ ถึงเวลาของเธอที่จะหลีกทางให้กับสิ่งใหม่ เป็นการดีที่ตอนนี้ เพียงเข้าไปข้างในให้ลึกขึ้น และยึดมั่นในความเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณของคุณเอง และพระเจ้าภายใน เปิดศูนย์หัวใจนั้นไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และปล่อยให้มันเปิดกว้างยิ่งขึ้น เคลียร์สนามพลังงานของคุณอย่างต่อเนื่อง และตระหนักถึงสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของคุณ จากนั้นนำตัวเองกลับสู่ความสมดุลและความสามัคคีอีกครั้งทันที ในเวลานี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราในฐานะ Lightworker ให้ความสำคัญกับการยอมให้ตัวเองเปลี่ยนรูปและผ่านกระบวนการชำระให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นและลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อที่เราจะได้เป็นตัวอย่าง หากคุณไม่สามารถทำงานภายในของคุณเอง และปล่อยให้ตัวเองถูกแปลงร่างได้ คุณจะไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ เพราะวิญญาณทุกดวงมีกระบวนการแปลงร่างที่ไม่เหมือนใคร เนื่องจากบันทึกวิญญาณของเรา การเรียกวิญญาณและจุดประสงค์ของเราไม่เหมือนกัน บทเรียนการเรียนรู้ จิตวิญญาณและทุกสิ่งที่วิญญาณต้องให้ความสนใจนั้นไม่เหมือนใคร ที่นี้ระบบสนับสนุนของเราจากพระเจ้า และบริษัทแห่งสวรรค์ สามารถช่วยเหลือในที่ที่ไม่มีมนุษย์คนใดทำได้ ส่วนใหญ่เป็นเพราะไม่มีมนุษย์คนใดที่มีชีวิตอยู่บนโลกในเวลานี้ ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่และอย่างไร เรากำลังก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก และยังไม่ได้สำรวจโดยสิ้นเชิง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการมีอยู่ของที่ปรึกษาอวกาศและกองยานจึงขยายตัว และเหตุใดพวกเขาจึงแสดงให้เราเห็น พวกเขาอยู่ที่นี่เสมอ เราแค่มองไม่เห็น เพราะเราถูกปิดตาด้วยข้อมูลเท็จ ยิ่งไปกว่านั้น ผู้เชี่ยวชาญสากลกำลังก้าวเข้ามาช่วยเหลือวิญญาณ วิญญาณที่มีวิวัฒนาการสูง ซึ่งมีวิวัฒนาการสูงมาก จนจิตใจของเราไม่สามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้ แต่หัวใจและจิตวิญญาณของเรารู้ เรากำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งเคยเกิดขึ้นบนโลก และที่อื่นๆ ในขณะที่กาแล็กซีทางช้างเผือกกำลังเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับจักรวาลนี้ทั้งหมด เราต้องการความยืดหยุ่น โค้งงอ ลื่นไหลเหมือนน้ำ และปล่อยให้ความแข็งกระด้างทั้งหมดสลายไป ความกลัวในการเอาชีวิตรอด และอะไรก็ตามที่ปั่นป่วน เก่า จะไม่ทำงานอีกต่อไป ไม่สามารถ เพราะตอนนี้เรากำลังทำงานบนแถบความถี่มิติอื่น เนื่องจากมีหลายมิติอยู่ที่นี่ เมื่อสถานะมิติที่ 9 เปิดขึ้นแล้ว ซึ่งเกินจากวันที่ 7 การเร่งความเร็วของ Ascension ทำให้ร่างกายของเรามักมีปัญหาอย่างมากในการติดตามความถี่ที่สูงขึ้น จึงต้องการความสนใจจากเรา แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่ในสถานะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ให้พื้นที่และเวลาพักผ่อนแก่ตัวเอง ปิดโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด และเพียงแค่เงียบและนิ่ง ความก้าวหน้าของจักรวาลจะเร่งทุกอย่างให้เร็วขึ้น ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งนำไปสู่คริสต์มาส โดยการเปลี่ยนแปลงระดับซุปเปอร์คอสมิกควอนตัมจะเกิดขึ้นในทุกระดับ เรารักคุณเสมอ